เช็คด่วนเลย พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านหากนิ่งเฉยอาจทำให้ไม่ได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรัฐบาลพร้อมสนับสนุนเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ในอัตราครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ รวมไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จะมีสาเหตุอะไรกันบ้าง สรุปไว้ให้ ห้า ข้อใหญ่ เอาไว้ได้เตรียมตัวกันก่อน จะได้ไม่มีปัญหาหรือว่าล่าช้าอะไรให้กังวลกัน สาเหตุข้อที่หนึ่ง ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรกันแล้วหรือยัง อันนี้สำคัญมากเลยนะ หรือว่าขึ้นทะเบียนไปแล้ว แต่ว่าข้อมูลไม่สมบูรณ์ ไม่เป็นปัจจุบันยังไม่อัปเดต ก็จะต้องไปเช็คไปตรวจสอบไปปรับปรุงแก้ไขให้มันเสร็จสิ้นซะก่อน สาเหตุข้อที่สอง บัญชีเงินฝากไม่เคลื่อนไหว บัญชีโดนปิดโดนอายัดหรือไม่ ก็ต้องไปเช็คไปขอตรวจสอบบัญชีที่ธนาคารธกส แล้วก็ทำตามธนาคารแนะนำให้เสร็จสิ้น สาเหตุข้อที่สาม ชื่อในสมุดทะเบียนเกษตรกร แล้วก็ชื่อบัญชีเงินฝากตรงกันหรือไม่ ก็ต้องไปเช็คไปแก้ไขกันที่ธนาคาร หรือว่าสำนักงานการเกษตรพื้นที่ เพื่อทำการแก้ไขข้อมูลให้มันตรงกัน อาจจะมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมบ้าง อย่างเช่นบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน คุณก็เตรียมเอกสารไปด้วยเลย ลองเข้าไปตรวจสอบสอบถามดูแค่นั้นคุณก็รอการอัปเดตข้อมูลให้มันถูกต้อง สาเหตุข้อที่สี่ คุณมีบัญชีเงินฝากธกสแล้วหรือยัง หากยังไม่มีก็รีบไปเปิดบัญชีกับธนาคารธกสในสาขาพื้นที่ เพื่อธนาคารธกสจะได้โอนเงินให้คุณได้ และสาเหตุข้อสุดท้ายไม่พบข้อมูล อันนี้หนักแล้วนะ หลังจากที่คุณเข้าไปตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรในเว็บไซต์ เจอระบบแจ้งว่าไม่พบข้อมูลก็อย่าเพิ่งตกใจ รีบติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการกันก่อนได้เลย พี่น้องเกษตรกรชาวนา หากไม่มีห้าข้อที่ว่า หรือว่ามีการแก้ไขครบแล้วทั้งห้าข้อจะได้รับเงินกันเมื่อไหร่ ซึ่งตอนนี้ธกสเองก็รอคำสั่งจากรัฐบาลอยู่เหมือนกัน ธกสพร้อมจ่ายได้ตลอดเวลา ระหว่างนี้ระหว่างที่รอเงินก็ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อย แล้วก็ไปตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาเกษตรกรในเว็บไซต์ ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้